เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานว่าอัตราการเผาไหม้ของโทเค็น shiba inu ได้กลับมาพุ่งสูงขึ้นถึง 35,500% เนื่องจากโทเค็น shiba inu ได้ถูกส่งไปยังที่อยู่ที่ตายแล้ว จะเกิดอะไรขึ้นกับทิศทางของเหรียญ shiba inu วันนี้ผมไฮยีน่าจะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่น crypto ทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวและสำหรับเพื่อนๆเทรดเดอร์มืออาชีพคนไหนที่กำลังมองหาการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนบนโลก crypto เคอเรนซีวันนี้กระดานเทรด CoinEx Exchange ระดับโลกมีสินทรัพย์ดิจิทัลมากกว่า673สินทรัพย์ให้เพื่อนๆได้เลือกลงทุนแบบกระจายความเสี่ยงกันแบบจุใจฝากง่ายถอนง่ายต้อง CoinEx และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ตามรายงานล่าสุดอัตราการเผาไหม้ของ shiba inu ได้ฟื้นตัวอย่างมากเนื่องจากการลดต่ำลงกว่าศูนย์เมื่อวันก่อนอัตราการเผาไหม้ได้เพิ่มขึ้นมาถึง 35,508% เนื่องจากเว็บไซต์ที่มีการเผาไหม้ shiba ได้รายงานตัวเลขการเผาไหม้ shiba 17,804,606 ตัวได้ถูกเผาในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาในขณะที่ 48 ชั่วโมงก่อนหน้านี้มีแค่เพียง 50,000 shiba มูลค่าอยู่ที่ 0.55 US ดอลลาร์เท่านั้นที่ถูกเผาทำลายตามข้อมูลที่จัดทำโดย shiba Burn บน Twitter ในขณะที่เขียน shiba มีการเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยจากการติดตามข้อมูลของเว็บไซต์ WellStake One ETH ผู้ใช้นามแฝงว่า BlueWell 0073 ได้ทำการซื้อ shiba inu ไปมูลค่ากว่า 1,651,483 ดอลลาร์ซึ่งเป็นกระเป๋าเงินเว็บ 3 ที่สร้างขึ้นโดย MyEther Wallet เพื่อรองรับ Polkadot นอกจากนี้ Ethereum ยังได้ประกาศในไม่ช้าว่าจะสนับสนุนระบบนิเวศของ shiba inu และ Shibarium นอกจากนี้เองยังมีรายงานว่า shiba inu สามารถใช้จ่ายเพื่อชำระที่โรงแรมเรดิสันในไนจีเรียได้แล้วด้วยความร่วมมือของ Binance Pay ที่เป็นหุ้นส่วนที่ช่วยให้ผู้ใช้ในไนจีเรียสามารถใช้ crypto กับร้านค้ากว่า 600 แห่งเพื่อซื้อสินค้าในชีวิตประจำวันและเพลิดเพลินกับความหรูหราในชีวิตได้และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของโทเค็น shiba inu มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 1092 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 4 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด CDC Action Zone ของเรายังคงอยู่ในจุดที่สำคัญว่าจะเป็นสีเขียวหรือเป็นสีแดงเรายังคงมองว่าหากทิศทางของโทเค็นได้พุ่งทะลุขึ้นไปแนวต้านที่สำคัญจะอยู่ที่ 1500 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 4 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์ตอนนี้ทางเทคนิค CDC Action Zone ของเรายังคงต้องลุ้นกันต่อไปในฝั่งของ MCDX เองตอนนี้นักเก็งกำไรเริ่มที่จะหดหายออกไปแล้วในฝั่งของทางเทคนิคเริ่มมีแรงขายกลับเข้ามาค่อนข้างที่จะรุนแรงและสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่วิเคราะห์กราฟนี้เสร็จแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ